โอมุยโชเปอร์สวัสดีครับวันนี้ขอเสนอเมนูข้าวเหนียวมูนมะม่วงกะทิสด
วัน
เมนูโปรดของใครคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ วันนี้ผมกับหลานๆอยู่บ้านกันอยากจะกินเมนูอร่อยๆก็เลยจะทำกินกันครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำกันนึ่งข้าวเหนียว ส่วนผมก็จะมาเก็บใบเตยเพิ่มความหอมและสีสันที่น่ากินครับ
เพื่อที่จะ
นอกจากผมและหลานวันนี้แม่กับพี่สาวก็อยู่บ้านนะครับผ่านไปสักพักคิดว่าตอนนี้ข้าวเหนียวของเราก็น่าจะสุกแล้วเลยมาชิมเพื่อความชัวร์ก่อนเลยครับ ดูแล้วรู้สึกว่าต้องนึ่งอีกสักหน่อยสำหรับเมนูวันนี้เราจะใช้มะม่วงสุกด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เราจะใช้ใบเตยด้วยเพื่อเพิ่มความหอมและสีสันที่น่ากินมากยิ่งขึ้นครับข้าวเหนียวสุกแล้วก็ยกลงมาจากเตา
ครับ และ อย่าง
มาที่ขั้นตอนต่อไปวันนี้เราเลือกใช้เป็นกะทิตราอร่อยดีเป็นหัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์มาพร้อมกับแพ็กเกจใหม่ที่เชฟชุมพลเชฟมิชนารีสองดาวการันตีคุณภาพ เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก เป็นกะทิที่ขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำกะทิรอบแรกเราจะใส่ใบเตยด้วยนะครับเพื่อสีสันที่น่ากินและสวยงามเคี่ยวไปเคี่ยวมาเรื่อยๆพอได้ที่เราก็มาเทใส่ข้าวเหนียวที่เตรียมไว้ลงไปคลุกให้เข้ากันสำหรับขั้นตอนนี้ถ้าอยากได้ข้าวเหนียวเม็ดสวยๆก็ค่อยๆทำนะครับพอได้ที่แล้วทำกันปิดฝาและรอกันเซตตัวได้เลยครับมาทำน้ำกะทิรอบที่สองกันต่อครับเหมือนรอบแรกเลยใช้น้ำกะทิอร่อยดีแต่สำหรับรอบนี้เราจะไม่ใส่ใบเตยนะครับ
เคี่ยว ต่อ เคี่ยว
จนได้ที่เราก็จะมาผสมกับข้าวเหนียวต่อบอกว่าขั้นตอนนี้กลิ่นกะทิคือหอมมากๆเราก็ทำกันคลุกไปเรื่อยๆเพื่อให้เนื้อเข้ากันได้ดีและช่วงระหว่างที่รอกันเซตตัวผมกับเจ้านี่ก็มาเตรียมมะม่วงรอเลยครับทำไปทำมามีคนอดใจไม่ไหวกินมะม่วงรองท้องไปก่อนแล้วครับมะม่วงที่เตรียมไว้เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับทุกคนข้าวเหนียวมูนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันไม่รอช้าเรามาจัดจานกันเลยครับมาถึงขั้นตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำให้คนดูหิวกันบ้างไหมแต่อยากจะบอกว่าผมกับเด็กๆคือหิวกันมากๆแล้วเสร็จหมดแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับไม่รอช้าเดี๋ยวเราจะมาราดด้วยน้ำกะทิกันต่อเลยถือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ใช้เวลานานมากๆแต่พอได้กินแล้วจะรู้สึกถึงความอร่อยที่ลงตัวเพราะเราใช้น้ำกะทิของอร่อยดีที่มีความขาวข้นกำลังดีหอมกะทิแบบธรรมชาติจริงๆ
จะ